ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำกราฟ Pie 3D เปรียบเทียบยอดขายสินค้า โดย Export Point แบบ All นะคะ เริ่มต้นค่ะ ต้องติดตั้งโปรแกรมใหม่นะคะ อันนี้จะติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเข้าที่ Business Intelligence ค่ะ เลือกเมนูทางด้านขวาค่ะ Business Intelligence Double Click ค่ะ ก็จะเจอระบบต่างๆนะคะ เลือกระบบขายค่ะ เลือกวิเคราะห์การขายค่ะ ก็จะเข้ามานูช่วงข้อมูลต่างๆนะคะ ให้เปลี่ยนแค่ตั้งแต่วันที่ค่ะ เป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าแปด สามเอ็ด ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าแปด ค่ะ คลิกโอเคค่ะ ค่ะ สังเกตข้างล่างนะคะ จะมีลูกกลมๆสีส้มๆค่ะ ให้คลิกเลยอันนั้นเลยค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือส่วนที่เราจะออกแบบว่าเราต้องการทำอะไรนะคะ ค่ะ เราจะมาเลือกที่เมนเมนูค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเลือกเมนเมนูเราต้องเอาสิ่งที่เราไม่ใช้ออกไปค่ะ วันที่ค่ะ ไม่เอานะคะ ชื่อย่อสินค้าค่ะ แล้วก็มูลค่าหลังหักส่วนลดค่ะ เอาออกนะคะ ให้เอาออกตรงนี้ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกที่เมนเมนูค่ะ ให้เลือกชาร์ตค่ะ เลือกโชว์ชาร์ตค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนระบุหัวข้อนะคะ เป็นกราฟยอดขายสินค้าปี สองห้าห้าแปด ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนชนิดกราฟนะคะ เป็น Pie 3D กราฟค่ะ ชื่อสาขาไฟล์หลักนะคะ เปลี่ยนเป็นซื้อสินค้าค่ะ ค่ะ แล้วเราก็คลิกโอเคเลยค่ะ